สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ ฟินแลนด์อากาศเย็นมากๆแล้วค่ะ มื้อนี้กลางคืนก็หกองศา วันอาทิตย์เนาะค่ะ อ่าวันอังคารนี่ก็สิกลางคืนสามองศาค่ะ พริกก็คงสิบ่รอดพี่น้อง แม่ส้มก็เลยสิมาขุดใส่กระถางค่ะ เอาเฉพาะบางพันธุ์เนาะค่ะ แต่ว่าพริกม่วงตอนแรกแม่ส้มว่าสิขุดก็เลยสิบ่ได้ขุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันสิได้เมล็ดอยู่ค่ะ มันแดงแล้ว สิเอาแต่ต้นใดที่ว่ามันทันได้แดงแล้วก็ อ่า มันปลูกง่าย เป็นหมากง่ายค่ะ ใช้ระยะเวลาสั้นค่ะ อันนี้พริกพริกยาวนะคะ พริกยาวแม่ส้มก็คงสิบ่ขุดเอาดอกค่ะ เพราะว่าแม่ส้มมีเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตทางเมืองไทยอยู่ แล้วก็อ่าต้นนี้มันก็แดงแล้วค่ะ รอบๆนี่ก็เป็นมะระพี่น้อง รอบๆข้างๆนี่ก็เป็นมะระ ก็สิได้เก็บไปกินแล้วค่ะมื้อนี้ แต่ว่าแม่ส้มก็เก็บไปกินเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิได้เก็บเก็บเอาหมดนะคะหน่วยใหญ่มัน เห็นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่ส้มก็อุ่นเตาอยู่นะคะ อุ่นเตาเลี้ยงบักพริกไว้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่ค่ะ ด้านล่างจุดฟืนนะคะ ด้านบนเป็นหม้อน้ำร้อนค่ะ อุ่นไว้ อ่า เบิ่งว่ามันสิรอดให้แหน่จักหน่อยบ่ค่ะ อันนี้เป็นบัวบกนะคะ นี่ค่ะ แม่ส้มก็สิขุดเอานี่แหละค่ะ พริกเจ็ดสี เพราะว่ามันทันได้สุก แม่ส้มอยากได้พันธุ์มันค่ะ พริกเจ็ดสี ขุดใส่อ่ากระถางไปไว้ในบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่ส้มสั่งพันธุ์มาจากเมืองไทยนะคะ จากอินเทอร์เน็ตตอนแม่ส้มกลับบ้านค่ะ พริกเจ็ดสี ไอ้ตัวนี้ก็บ่รู้มันมีแกมมาต้นเดียวพี่น้อง ก็เลยจะขุดเอามันต้นบ่สูงพี่น้อง ต้นบ่สูงปลูกแทนดอกไม้ได้เนาะค่ะ แม่ส้มก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่ง มาอัปเดตว่าเป็นจั่งใด อ่า อาทิตย์หน้านี่กลางคืนสามองศามันคงบ่รอดเพื่อนๆ คงบ่รอดก็เลยสิขุดไปเฉพาะต้นใดที่เฮาทันได้มีเมล็ดพันธุ์นะคะ ตัวนี้ก็สิยกเข้าไปค่ะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> นี่พริกหาสี อันนั้นเป็นต้นมะกรูดเนาะค่ะ มะกรูดที่แม่ส้มเพาะเมล็ดเองค่ะ เดี๋ยวก็สิยกเข้าไปในบ้านแล้วค่ะ เอ้มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนที่ขุดลง ขุดใส่อ่ากระถางยกไปไว้ในบ้านค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ